สวัสดีครับเพื่อนๆ สรุปผลการแข่งขันวอลเลย์บอลชายซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม รอบแบ่งกลุ่ม วันที่ สาม พฤษภาคม ไทยชนะมาเลเซีย สามต่อศูนย์ เซต ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด และ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ เวียดนามชนะเมียนมา สามต่อศูนย์ เซต ยี่สิบห้าต่อสิบสี่ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบห้าต่อสิบแปด อินโดนีเซียชนะฟิลิปปินส์ สามต่อศูนย์ เซต ยี่สิบห้าต่อสิบแปด ยี่สิบห้าต่อสิบแปด และ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม กัมพูชาชนะสิงคโปร์ สามต่อศูนย์ เซต ยี่สิบห้าต่อสิบสี่ ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า และ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ สรุปตารางคะแนนกลุ่ม A อันดับหนึ่ง กัมพูชามี สาม คะแนน อันดับสอง อินโดนีเซียมี สาม คะแนน ขณะที่ฟิลิปปินส์กับสิงคโปร์ยังไม่มีคะแนน สรุปตารางคะแนนกลุ่ม B อันดับหนึ่ง เวียดนามมี สาม คะแนน อันดับสอง ไทยมี สาม คะแนน ส่วนมาเลเซียและเมียนมายังไม่มีคะแนน สำหรับนัดต่อไปทีมไทยจะพบกับเวียดนามในวันที่ สี่ พฤษภาคม เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที